ในที่สุดครับผมในที่สุดไอเด็กเปรถมาฮิโตะมันก็โดนตบอีกรอบสักทีก็สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Dice Destiny เออคือตอนนี้ตาจะหลับกับการพูดคุยตัวเทคหลุดสปอย Jujutsu Kaisen โมโรในตอนที่ยี่สิบสองคือคลิปที่ผมกำลังอัดอยู่ตอนนี้เนี่ยคือสี่ทุ่มของวันที่สิบสองเดือนกุมภาพันธ์นะครับผมไม่มั่นใจว่าผมจะได้ปล่อย on air ให้กับเพื่อนๆประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งหรืออาจจะเป็นหกโมงเจ็ดโมงเช้าของวันที่สิบสามหรือเปล่าเพราะว่าเนื้อหาตัวเทคหลุดเนี่ยมันมาช้าเนื่องจากวันที่สิบสองนี้ที่ประเทศญี่ปุ่นอ่ะมันเป็นวันพิเศษนะครับเพราะงั้นก็เลยมีการปล่อยตัวเทคหลุดช้ากันนิดหนึ่งครับเอาว่าถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้เนี่ยคือผมรีบอัพแบบ real time ให้ไวที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วนะครับผมแล้วก็เนื้อหาในตอนนี้หูยคือดีมากดีแบบแค่อ่านตัวเทคหลุดปุ๊บกูอยากเห็นภาพตัวเต็มเลยอยากรู้เลยเป็นยังไงนะครับแต่ยิ่งถ้าเป็นอนิเมะด้วยคือแบบมันน่าจะโคตรสุดไปเลยอ่ะพี่จ๋าอยากจะรู้เลยครับว่าแบบทางทีมงานแมปป้ามันจะดีไซน์ออกมาเป็นยังไงคือถ้ามันไปถึงจริงๆนะครับคือตอนนี้ยูจิมันโชว์เทพโชว์เทพเทพเทพชิบหายเลยอ่ะเอาเป็นว่าก่อนไปรับชมคลิปกันอย่างเช่นเคยนะครับผมขอเตือนเพื่อนไว้ก่อนเลยว่าในคลิปนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่ตัวเทคหลุดสปอยเท่านั้นเพราะงั้นเนื้อหาเนี่ยอาจจะมีการคลาดเคลื่อนกับเนื้อหาตัวเต็มหลังจากมัน on air ก็ได้นะครับกับอีกข้อหนึ่งครับในคลิปนี้เนี่ยอาจจะมีการสปอยเนื้อหาในอนาคตถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่อยากถูกสปอยผมแนะนำให้กดปิดคลิปไปในตอนนี้ได้เลยและเพื่อไม่ให้การเสียเวลามาครับเดี๋ยวเราตัดเนื้อหาเข้าสู่คลิปกันเลยดีกว่า เอ็น เอฟ Streaming แพลตฟอร์มความบันเทิงที่รวมคอนเทนต์หลากหลายรูปแบบไว้ให้คุณเลือกชมได้ตามใจเริ่มต้นเพียงแค่ สี่สิบเก้า บาทก็สนุกได้ทั้งหนังเพลงและรายการต่างๆใช้งานง่ายลื่นไหลทุกอุปกรณ์คุณจะสนุกได้ทุกที่ทุกเวลาครบจบในที่เดียวลองสัมผัสประสบการณ์ใหม่ของคุณกับ เอ็น เอฟ Streaming สิครับเปิดฉากมาจะต่อจากตอนที่แล้วเลยนะครับก็คือยูจิมารุแล้วก็มาฮิโตะเนี่ยอยู่ด้วยกันสามคนใช่ไหมครับทางด้านของยูจิครับได้มองแบบสายตาเหยียดๆอะไปที่มาฮิโตะแล้วบอกว่าอย่างนี้นี่เองฉันพอจะเข้าใจแล้วล่ะว่านายนั้นมีแผนจะทำยังไงนายต้องการจะปรับเปลี่ยนรูปร่างวิญญาณของคนญี่ปุ่นเพื่อไม่ให้มีวิญญาณคำสาปถือกำเนิดขึ้นมาสินะใช้อาคมแทรกแซงวิญญาณของคนคนนี้ก็คือหมายถึงตัวมาฮิโตะครับแล้วการเสริมแกร่งพลังเวทจากตัวยานอวกาศของทางพวกซิมูเรียอีกทีนึงซึ่งมันก็มีการพูดถึงพลังเวทของตัวโอคุสึยูตะไว้ด้วยครับก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นพลังเวทที่อยู่ในแหวนหรือเปล่าครับซึ่งตัวยูจิที่ยินแผนการเนี้ยก็ถามกับมารุด้วยความสงสัยว่าแบบมันสามารถทำได้จริงหรอคือมารุก็คิดว่ามันน่าจะทำได้ถ้าแบบมี Chaos and Harmony เข้ามาผนวกด้วยแต่ประเด็นคือมาฮิโตะเนี่ยมันจะยอมให้ใช้มุอิเทนเป็นของมันหรือเปล่าเว้ยทางด้านของยูจิก็หันไปแล้วบอกว่าแต่ว่าไอ้เจ้านี่เนี่ยมันจะยอมให้เราใช้มุอิเทนเป็นดีๆอย่างนั้นเหรอจากที่ฉันรู้จักไอ้เจ้านี่เป็นคนไม่ยอมใครนะเพราะงั้นอาจจะต้องคุยด้วยกำลังสักนิดนึง <laughs> มาฮิโตะแม่งคงแบบกูกลัวแล้วพี่บ้ายูจิกูกลัวแล้ว <laughs> ก่อนที่ทางด้านของยูจิกับมารุจะมองตากันแล้วเหมือนรู้ใจอะครับทางด้านของยูจิแบบอืมอย่างนี้นี่เองกำราบมันสินะทางด้านของมารุก็แบบให้ผมจัดการดีไหมครับยูจิบอกอ๋อไม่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 เดี๋ยวตบเองพอดีมีความแค้นกันเยอะเดี๋ยวกูขอซัดมันเองก็แล้วกันก่อนที่ยูจิจะบอกว่าแต่แบบเป็นห่วงนิดนึงคือไม่มั่นใจว่าจะเผลอทำมันตายหรือเปล่าก็คือถ้าเผลอทำมันสลายไปเนี่ยเราน่าใช้มุยเทนเป็นของมันไม่ได้ใช่ไหมล่ะมารุก็เลยบอกอ๋อซัดได้เต็มที่เลยครับพี่ พอดีตรงทางผ่านวิญญาณนี้เนี่ยมีอยู่แค่สองผลลัพธ์เท่านั้นคือพ่ายแพ้กับถูกกำราบได้ครับไม่มีทางตายอย่างแน่นอนและตรงทางผ่านวิญญาณนี้เนี่ยมีเพียงแค่ผมกับพี่เท่านั้นที่มีกายเนื้อพวกที่เหลือเนี่ยไม่มีครับพอได้ยินแบบนั้นยูจิแม่งลงไปนั่งเว้ยคือแบบตัวเทคบรรยายว่ายูจิลงไปนั่งข้างมาฮิโตะเหมือนกระซิบข้างหูแล้วแบบว่าเอาไงมึงพร้อมยัง <laughs> กูชอบอ่ะเหี้ยจะจะเล่นกูจริงเลยก่อนที่ตัวมาฮิโตะนะครับมันจะทำท่าแบบลุกลี้ลุกลนอ่ะแล้วจะมือไปแตะยูจิแต่ว่ายูจิเนี่ยก็โดดหลบถอยหลังออกมาได้โดยมาฮิโตะได้ตะโกนบอกว่าอย่ามาดูถูกข้านะเว้ยแล้วภาพบรรยากาศรอบๆเนี่ยก็เปลี่ยนไปนะครับเหมือนทั้งสองคนอ่ะย้ายสถานที่ไปต่อสู้กันเป็นบริเวณที่แบบมีตึกราบ้านช่องพังพินาศเต็มไปหมดอะนะก่อนมันจะมีการเฉลยครับว่าสภาพแวดล้อมตรงนั้นเนี่ยมันคือที่ชิบูย่าเพราะว่าตัวมาฮิโตะเนี่ยมันต้องการให้ยูจิอ่ะมันรู้สึกแบบว่ามึงทำที่นี่เละไปแล้วนะมันมาจากฝีมือมึงติกในนึงมาฮิโตะมันอาจจะลืมไปก็ได้ครับว่าที่ที่มึงโดนกำราบไปรอบก่อนเนี่ยมันก็คือที่นี่นะก่อนที่ตัวยูจิจะมองไปพื้นที่รอบๆแล้วบอกว่าอืมงี้นี่เองชิบูย่าอย่างนั้นเหรอทางด้านของมาฮิโตะก็เลยสวนกันไปว่าอย่าลืมไปสิอิตาโดริยูจิว่าที่แห่งนี้เนี่ยตัวฉันสามารถอาละวาดได้อย่างเต็มที่ตัวแกที่มีกายเนื้อจงระวังตัวไว้ให้ดีว่าแล้วมาฮิโตะก็ใช้มุอิเทนเป็นทำการโจมตีใส่ยูจิจากระยะไกลครับเดี๋ยวตรงนี้เพื่อนๆอาจจะงงนะครับว่าปกติมุอิเทนเป็นของมาฮิโตะเนี่ยมันจะเป็นจะต้องแตะโดนตัวนี่นะมันถึงสามารถใช้ได้แต่ตรงนี้เนี่ยมันจะมีการบรรยายไว้ผ่านตัวเทคครับว่าสถานที่ที่ทั้งสองคนต่อสู้เนี่ยมันคือทางผ่านวิญญาณให้เพื่อนๆโฟกัสคำว่าวิญญาณให้ดีครับนั่นหมายความว่าตัวมาฮิโตะนั้นสามารถใช้มุอิเทนเป็นได้อย่างอิสระเพราะมันเป็นเป้าหมายที่สามารถโดนโจมตีได้อย่างเต็มที่และแน่นอนครับว่าขนาดแบบเป้าหมายล็อกเป้าให้กับอาคมมึงขนาดนี้แล้วเนี่ยมาฮิโตะไม่รอช้าครับริวอิคิเทนไค จี เอ็น เอ็ม ดงกะเบื้องหลังนิพพานเออเออเพื่อนๆอาจจะฟังแล้วรู้สึกว่าพี่หลังๆลิ้นมึงเปี้ยเหรอไม่ใช่ครับคืออันนี้ผมอิงตามเทคเลยเหตุผลที่ต้องทำเสียงแบบนั้นก็เพราะว่าในช่วงที่มาฮิโตะมันกำลังจะพูดชื่อริวอิคิเทนไคของมันสำเร็จนะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลิ้นหรือนิ้วของมันถูกยูจิใช้อาคมตัดจนเกลี้ยงเลยครับเมื่อไม่สามารถทำมุทาหรือเอ่ยวาจาออกมาได้การกางอาณาเขตเนี่ยก็ถือว่าไม่สำเร็จแล้วตรงนี้แบบโคตรเท่คือเขาใส่ภาพมาให้ผมเห็นนิดนึงเว้ยก่อนหน้านี้มาฮิโตะมันใช้มุเทียนเป็นเป็นแบบกลมๆครอบยูจิไว้ใช่ป่ะแต่ยูจิใช้อาคมตัดอะตัดพวกนั้นออกหมดเลยแล้วมันแบบกลายเป็นชิ้นลูกเต๋าคือเท่มากเดี๋ยวรอดูในภาพตัวเต็มนะครับผมบอกเลยว่าเทพสุดๆแล้วมันแบบไม่ใช่แค่ตัวมุอิเทนเป็นเท่านั้นที่โดนตัดนะเว้ยแต่ตัวมาฮิโตะเองก็ยังโดนตัดไปด้วยก่อนที่ยูจิจะเดินไปแบบเท่ๆหามาฮิโตะในร่างที่ถูกตัดอยู่นะครับพร้อมกับถามมาฮิโตะว่านี่มาฮิโตะปกติตัวแกเนี่ยกระจอกขนาดนี้เลยอย่างนั้นเหรอเช็ดเคเก่งเข้าหน่อยเอาใหญ่เลยนะยูจิ <laughs> ก่อนที่ตัวมารุนะครับจะมารับเศษเสี้ยวของมาฮิโตะไปแล้วบอกว่าดูเหมือนว่าจะต้องใช้เจ้านั่นแล้วสินะคือการต่อสู้เนี่ยดูเหมือนว่าจบลงแค่นี้นะครับตอนเดียวยูจิไม่ได้โชว์กลางอาณาเขตด้วยใช้อาคมตัดธรรมดาธรรมดาก็สามารถตบวิญญาณคำสาประดับพิเศษอย่างมาฮิโตะได้อย่างง่ายดายครับ ก่อนยูจินะครับจะเดินมาหามารุและถามว่าฉันขอถามอะไรหน่อยสิพอดีสงสัยนะฉันกำลังคิดอยู่ว่าเจ้ามาฮิโตะเนี่ยสามารถทำอะไรไม่ดีกับวิญญาณพวกพ้องที่ตายไปได้แล้วหรือเปล่าทางด้านของมารุก็เลยบอกอ๋อไม่ต้องเป็นห่วงปกติแล้ววิญญาณที่นี่เนี่ยไม่สามารถแทรกแซงกันเองแบบนั้นได้หรอกซึ่งยูจิก็ถามไปเพื่อขอความมั่นใจครับว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆใช่ไหมทางด้านของมารุก็บอกว่าใช่จริงๆแล้วที่มาฮิโตะมีพลังขึ้นมาได้เนี่ยส่วนหนึ่งเป็นเพราะตัวอาคมของตัวมารุตื่นขึ้นนั่นแหละเหมือนอาคมมารุไปกระตุ้นมาฮิโตะมาแป๊บหนึ่งเท่านั้นเองคือก่อนหน้านี้เนี่ยตัวมาฮิโตะมันก็ไม่ได้เป็นภัยอะไรหรอกครับเหตุผลที่ยูจิถามแบบนั้นเนี่ยก็กลัวว่าวิญญาณพวกพ้องของตัวเองที่ตายไปและต้องผ่านทางวิญญาณตรงนี้เนี่ยอาจจะมีประเด็นกับมาฮิโตะไงและตัวมาฮิโตะมันสามารถควบคุมวิญญาณได้จากมูอิเทนเป็นอาคมของมันนะครับกลัวว่ามันจะทำอะไรไม่ดีกับพรรคพวกที่ตายไปแล้วนั่นแหละซึ่งยูจิเนี่ยก็ได้แบบอืมอย่างนี้นี่เองนายเองก็รู้เยอะไม่เบานะก่อนมารุจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยนายได้ให้ทุกอย่างกับฉันมาหมดแล้วก็คือไม่ว่าจะเป็นตัวมาฮิโตะหนังสือของซึคุโมะยูกินะครับหรือที่โจโซมอบให้ยูจิต่อในเจ้าแหวนของยูตะอีกทีนี้เนี่ยเขาก็จะไปต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องข่าวยานของโลกและพวกวิญญาณคำสาปครับในตอนนั้นเนี่ยทางด้านของมารุก็ได้ถามกับยูจิครับว่าวิญญาณคำสาปเนี่ยมันเกิดขึ้นจากพลังเวทที่รั่วไหลออกมาจากมนุษย์เพราะงั้นปรากฏการณ์แบบนี้เนี่ยมันน่าจะมีทางแก้อยู่สองอย่างอย่างแรกคือกำจัดคนที่มีพลังเวทออกไปจากญี่ปุ่นให้หมดเลยกับอีกข้อหนึ่งก็คือทำการปรับเปลี่ยนทุกคนในญี่ปุ่นให้กลายเป็นผู้ใช้คุณไสยเมื่อทุกคนกลายเป็นผู้ใช้คุณไสยพวกเขาเนี่ยจะสามารถควบคุมพลังเวทที่ไหลออกมาได้ทำให้พลังเวทเนี่ยมันไหลออกมาได้เบาลงหรือไม่ไหลออกมาเลยมันก็จะลดการเกิดวิญญาณคำสาปหรือบางครั้งอาจจะไม่เกิดเลยก็ได้และถ้าเพื่อนจำได้สิ่งนี้เนี่ยคือแนวคิดหรือทฤษฎีที่เจยูกิเคยเอามาคุยกับเกโทในภาคย้อนอดีตโกโจอันที่เกโทมันจะเม้งแตกเลือกข้อแรกและกลายเป็นพระเถื่อนไล่ตบไอ้พวกลิงนะครับแต่ว่าในแผนการนี้เนี่ยยูจิก็มองเห็นช่องโหว่อยู่ครับเพราะถ้าเกิดพวกเขาเลือกตัวเลือกที่สองก็คือเปลี่ยนให้ทุกคนเป็นผู้ใช้คุณไสยถึงแม้วิญญาณคำสาปอาจจะไม่เกิดขึ้นมาแต่ความเสียหายที่จะตามมาเนี่ยก็คือเกิดพวกนักสาปแช่งนั่นเองครับมันก็เกิดการต่อสู้กันอยู่ดีเพราะงั้นยูจิก็เลยคิดว่าถ้าเอาพลังเวทออกจากมนุษย์ทุกคนบนโลกและพวกชาวซิมูเลียนไปด้วยซึ่งเหตุผลที่ต้องรวมพวกชาวซิมูเลียนไปด้วยก็เผื่อในภายภาคหน้ามีปัญหากันขึ้นมาอีกมนุษย์เนี่ยก็จะไม่มีอะไรต่อกรมันอาจจะเกิดปัญหาขัดแย้งกันได้เพราะงั้นทำแบบนี้เนี่ยมันน่าจะดูแฟร์ที่สุดครับทางด้านของยูจิเนี่ยก็เลยถามกลับมารุไปว่านายคิดว่าสิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้เนี่ยมันคืออะไรทางด้านของมารุก็คงจะเรียกว่ามันคือการไถ่บาปละมั้งทางด้านของยูจิก็เลยตอบว่าไม่ใช่เลยสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมันคือบาปมหันต์เลยล่ะเพื่อแลกกับความปลอดภัยพวกเรานั้นกำลังจะตัดทิ้งความเป็นไปได้ทั้งหมดในอนาคตยกตัวอย่างเช่นการที่พวกนายชาวซิมูเลียนมาเยือนที่โลกเราเนี่ยแทนที่การวิจัยเรื่องพลังเวทในฐานะพลังงานทดแทนที่เคยหยุดชะงักไปก่อนหน้านี้จะก้าวหน้าไปอย่างก้าวกระโดดกลายว่าพวกเรานั้นได้ตัดความเป็นไปได้ต่างๆที่เกิดขึ้นในอนาคตคือต่อให้อนาคตความหวังของมนุษยชาติมันจะเหลือเพียงแค่พลังเวทก็ตามพวกเราก็กำลังจะลบอนาคตสิ่งนั้นทิ้งออกไปและอีกสิ่งหนึ่งเลยนะการที่เราไปยุ่งย่ามกับร่างกายของคนอื่นโดยไม่รับความยินยอมจากเจ้าตัวเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีนักหรอกนะแต่ถึงอย่างนั้นแล้วฉันก็ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นฉันจะทำสิ่งนี้อยู่ดียูจินั้นได้ยืนการในเจตจำนงของตัวเองอย่างหนักแน่นครับและดูเหมือนว่าในตอนนี้เนี่ยจะมีการเฉลยความจริงด้วยครับจากการที่ตัวมารุเนี่ยถามกับยูจิว่าสิ่งที่ยูจิตัดสินใจเนี่ยมันดีแล้วจริงๆอย่างนั้นหรอ ยูจิก็เลยบอกว่าต่อให้จะเกิดอะไรขึ้นเขาก็จะทำมันอยู่ดี เพราะว่าตัวเขาเนี่ยสามารถมีอายุขัยต่อไปได้อีกประมาณ สามร้อย ปีเลย ก็คือยูจิเนี่ยอายุขัยน่าจะอยู่ราวๆรวมๆประมาณไม่น่าเกิน สี่ร้อย ปีนะครับ ซึ่งยูจิยังบอกอีกว่าการที่เขามีอายุขัยไปอยู่จนถึงตอนนั้นเนี่ยมันก็ทำให้เขาได้เห็นผลลัพธ์ทั้งหมด และถ้าเกิดมันไม่ดีขึ้นมาจริงๆเขาจะก้มหน้ารับบทลงโทษทั้งหมดไว้เองครับ ยูจิแม่งคือแบบสุดจริงๆนะตอนนี้ คือดูเป็นผู้ใหญ่แบบเป็นผู้ใหญ่จริงๆอ่ะ มันไม่เหมือนยูจิที่เราเคยรู้จักตั้งแต่ตอนแรกอ่ะเพื่อนๆนึกภาพออกใช่ปะซึ่งพอฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆคิดว่ามันน่าจะจบแบบว่าทุกคนแม่งต้องพลังหายไปเหมือนจะ happy ending แต่ก็ปนแบบ bad end เบาๆใช่ไหมครับ แต่จู่ก็แบบความเป็นอาจารย์เก๋ๆเนาะมีใส่มุกมานิดนึงในช่วงตอนจบเว้ยทางด้านของยูจิได้บอกว่าทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องวิญญาณคำสาปกันบ้างดีกว่า ต่อให้เราเนี่ยจะกำจัดพลังเวทออกจากคนญี่ปุ่นไปหมดแล้วก็จริง แต่วิญญาณคำสาปเนี่ยอาจจะยังคงถือกำเนิดขึ้นมาได้อยู่ดี เพราะยินแบบนั้นคนที่ถืออาคมอย่าง Chaos and Harmony อย่างมารุเนี่ยก็หันไปหายูจิแบบฮะ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในตัวเทคหลุดสปอย Jujutsu Kaisen โมดูโรตอนที่ ยี่สิบสอง ครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับกับตัวเทคหลุดสปอยตอนล่าสุดเป็นไงบ้างครับสำหรับเนื้อหาในตอนนี้ ถือว่าทำออกมาได้ดีเหนือความคาดหมายของอาจารย์เกเกะเลยใช่ไหมครับเอาว่าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับตอนนี้กันบ้างเราคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านใต้คลิปนี้เลย และถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยไว้เจอกันอีกทีในคลิปหน้าเจอกันนะครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันจ้าจ้านี่